โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร หุ้น Value กำลังจะกลับมา แนวความคิดเรื่อง Value Investing หรือการลงทุนแบบเน้นคุณค่าในประเทศไทยนั้น เกิดขึ้นมาหลังปี 2540 ซึ่งเป็นปีที่เกิดวิกฤตต้มยำกุ้ง ถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้ว ในช่วงแรกๆนั้น หุ้นที่เข้าข่ายเป็น Value ซึ่งก็คือหุ้นที่มีมูลค่าพื้นฐานสูงกว่าราคาหุ้นอย่างมีนัยสำคัญ มีอยู่เต็มตลาด หรือพูดให้ชัดก็คือ ราคาหุ้นในตลาดเกือบทุกตัวตกลงมามากจนต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐาน ดังนั้นเกือบทุกคนที่เข้าไปลงทุนในช่วงนั้นก็คือ Value Investor และถ้าเข้าถือหุ้นเป็นพอร์ตโฟลิโอและถือยาวพอ โอกาสที่จะทำกำไรก็สูงมาก แต่คนที่เรียกตัวเองว่าเป็น Value Investor หรือ VI ในช่วงนั้น ไม่ได้กวาดซื้อหุ้น VI ทุกตัว เพราะเขาเน้นลงทุนแบบโฟกัส หรือถือหุ้นน้อยตัวในสไตล์ของ Warren Buffett และหุ้นที่เลือกก็เป็นหุ้นของบริษัทที่ดีหรือดีเยี่ยม ในแง่ที่ว่ามันมีความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจในเชิงของการตลาดสูง มีความแข็งแกร่งทางด้านการเงินที่ดี และมีศักยภาพที่จะเติบโตอย่างรวดเร็ว ในอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต อานิสงส์จากการที่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเป็นไปอย่างรวดเร็วของประเทศไทย เวลาผ่านไปเกือบ 20 ปี ในระหว่างนั้นหุ้นแทบทุกตัวก็ปรับตัวขึ้นกันหมด ตลาดหลักทรัพย์โดยรวมก็ให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยประมาณไม่น้อยกว่า 10% แบบทบต้น อย่างไรก็ตาม หุ้นที่เหล่า VI ตั้งแต่ยุคบุกเบิกสนใจและลงทุนกันเป็นหลัก กลับปรับตัวขึ้นมากกว่ามาก โดยเฉลี่ยอาจจะมากถึง 20% แบบทบต้นต่อปี หุ้นจำนวนหนึ่งปรับตัวขึ้นกว่า 26% ต่อปี หรือสามารถปรับตัวขึ้นถึงกว่า 10 เท่าในเวลา 10 ปี ซึ่งผมเรียกว่าเป็น Super Stock ส่งผลให้ VI หลายๆคนร่ำรวย กลายเป็นเศรษฐีหุ้น และความคิดและวิธีการลงทุนแบบ VI ในแนวของ Warren Buffett เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปในตลาดหุ้นไทย หุ้น VI ในนิยามของนักลงทุนไทยที่กลายเป็นหุ้นที่ดีในแง่ของธุรกิจ และจะต้องเติบโตเร็ว โดยที่เรื่องของราคาหุ้นนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องถูกหรือต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐาน สิ่งสำคัญก็คือผลประกอบการจะต้องโต และราคาหุ้นจะต้องปรับตัวขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งนี่ก็คือนิยามของหุ้น Growth หรือหุ้นเติบโตเร็ว ไม่ใช่หุ้น Value แบบดั้งเดิมของเบน แกรแฮม ที่เน้นว่าราคาหุ้นจะต้องต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐาน และการเติบโตนั้นเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งของพื้นฐาน ในแง่ที่ว่ามันทำให้มูลค่าพื้นฐานสูงขึ้น แต่ในแนวคิดของเบน แกรแฮมก็คือมันจะต้องเป็นการเติบโตระยะยาวเป็น 10 ปี ไม่ใช่การเติบโตระยะสั้นแค่ 2-3 ปี และความแน่นอนก็ต่ำอย่างที่มักจะเกิดขึ้นกับบริษัททั่วๆไป การที่หุ้นเติบโตเร็วในตลาดหุ้นไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในช่วงประมาณ 20 ปีที่ผ่านมานั้น ไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติ เพราะในตลาดหุ้นที่เรียกว่า emerging market หรือตลาดเกิดใหม่ของประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆในช่วงประมาณ 20 ปีที่ผ่านมาก็เหมือนกัน ล้วนทำผลงานดีมากเมื่อเทียบกับหุ้น Value ตามนิยามของเบน แกรแฮม ที่เน้นในเรื่องของความถูกของราคาหุ้น เมื่อเทียบกับพื้นฐานของกิจการ หุ้น Value ในความหมายที่เป็นสากลนั้น มักจะเป็นหุ้นของบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมเก่าและโตช้า และราคาหุ้นก็ไม่ปรับตัวขึ้นหวือหวา เป็นแนวหุ้นน่าเบื่อหรือหุ้นแบกะดินที่ราคาถูกมากแต่ไม่มีใครสนใจ นักลงทุนที่มักจะอนุรักษ์นิยมจำนวนมาก สนใจซื้อหุ้นเพื่อรอรับปันผลที่งดงามปีละครั้งหรือ2ครั้ง การปรับตัวขึ้นของหุ้นโกรทในตลาดเกิดใหม่ ดูเหมือนว่าจะจบลงพร้อมๆกับการมาของวัคซีนโควิด-19 ที่จะทำให้เม็ดเงินที่ไหลเข้าไปลงทุนในหุ้นดิจิตอลและไฮเทคก่อนหน้านี้ และทำให้หุ้นเหล่านั้นปรับตัวขึ้นแรง และถูกขายทำกำไรไหลออกมาลงทุนในหุ้น Value ที่ถูกกระทบแรงจากโควิดทั่วโลก โดยประเทศหรือตลาดเกิดใหม่ที่เป็นตลาดของหุ้นโกรทอย่างจีนและไต้หวัน ถูกมองว่าจะชะลอตัว ในขณะที่ตลาดหุ้นไทยและบราซิล ที่เป็นตลาดแนวเศรษฐกิจเก่า และมีหุ้นยุคเก่ามาก ก็น่าจะได้เป็นประโยชน์จากเม็ดเงินเหล่านี้ ตัวเลขการขายสุทธิของนักลงทุนต่างประเทศในตลาดหุ้นไทยที่ติดลบมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาเป็นแสนๆล้านบาทนั้น กลับกลายเป็นซื้อสุทธิในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาถึง 37,000 ล้านบาท และหุ้นที่ปรับตัวขึ้นแรงก็คือหุ้น Value เช่น ธนาคารพาณิชย์ และหุ้นวัฏจักรอย่างปิโตรเคมี เป็นต้น ว่าที่จริง หุ้น Value สามารถเอาชนะหุ้น Growth ในตลาดเกิดใหม่มากถึง 8% ในเดือนนี้ ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดตั้งแต่ปี 2001 หรือเกือบ 20 ปีมาแล้ว ผมเองไม่รู้ว่าการปรับตัวของหุ้นกลุ่ม Value ของไทยรอบนี้จะต่อเนื่องไปยาวแค่ไหน เป็นไปได้ว่าอาจจะสามารถดึงดัชนีตลาดหุ้นไทยกลับไปเท่ากับสิ้นปีที่แล้วที่ประมาณ 1,580 จุดได้ ภายในเวลาอีกสัก 2-3 เดือน หรือถ้ามองไปข้างหน้าอีก 2-3 ปี ที่การฟื้นตัวของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ จะทำให้ GDP ของไทยกลับมาที่จุดเท่ากับสิ้นปี 2562 ได้ ดัชนีตลาดหุ้นก็น่าจะสามารถกลับไปที่จุดสูงสุดตลอดกาล คือประมาณ 1,800 จุดได้ โดยที่ทั้งหมดนั้นก็น่าจะนำโดยหุ้นขนาดใหญ่ที่มีราคาไม่แพงที่เข้าข่ายเป็นหุ้น Value และถ้าเป็น scenario นี้เราก็จะเห็นดัชนีตลาดหุ้นไทยที่เหงาหงอยมา 3 ปีเต็ม กลับมาฟื้นตัวเป็นขาขึ้นต่อเนื่อง 2-3 ปี ตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังวิกฤตโควิด-19 เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในวิกฤตครั้งก่อนทุกๆครั้ง แต่ถ้าจะให้ผมคาดการณ์ต่อไปอีกในระยะยาวเช่นอีก 10 ปีข้างหน้า การลงทุนในตลาดหุ้นไทยจะเป็นอย่างไร ซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักลงทุนรุ่นหนุ่มสาว ที่จะสร้างอนาคตทางการเงินของตนเองเพื่อการเกษียณ หรือบางคนที่ทุ่มเทและอยากมีอิสรภาพทางการเงิน หรือรวยจากการลงทุนในตลาดหุ้น อย่างที่นักลงทุน VI รุ่น 10-15 ปีก่อนทำได้ นั่นคงจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมาก เหตุผลก็คือสังคมไทยแก่ตัวลงอย่างรวดเร็ว และคนรุ่นใหม่เกิดน้อยลงมาก จำนวนคนไทยกำลังจะลดลงอย่างรวดเร็ว ในขณะที่คนที่ยังอยู่ก็ทำงานได้น้อยลงเพราะแก่ลง ซึ่งก็ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง นอกจากนั้น ค่าที่ว่าโครงสร้างและพื้นฐานต่างๆทางเศรษฐกิจและการเมืองของไทยนั้นถูกออกแบบมาช้านานและเริ่มล้าสมัย ไม่สามารถปรับตัวให้ทันสมัย และแข่งขันกับประเทศหรือเศรษฐกิจที่ทันสมัยกว่า ดังนั้นเศรษฐกิจของไทยจึงมีโอกาสที่จะติดลม หรือติดกับดักคนชั้นกลาง เรียกว่า middle income trap คือเศรษฐกิจโตจนถึงจุดเกือบรวย แล้วก็หยุดโตอย่างถาวร ซึ่งนั่นก็จะทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไม่เพิ่มขึ้นอีกต่อไป ถ้าเป็นเช่นนั้น ทางออกก็คือการลงทุนในต่างประเทศที่ดัชนีตลาดหุ้นยังคงเติบโตต่อไปยาวนาน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเศรษฐกิจก็จะยังเติบโตต่อไปอีกนาน นั่นก็แปลว่าจำนวนคนทำงานหรือประชากรยังเพิ่มขึ้น สังคมไม่แก่ตัวเร็ว ซึ่งหมายความว่าคนยังมีลูกโดยเฉลี่ยอย่างน้อย 2.1 คน หรือไม่ก็มีคนอพยพเข้ามาอยู่ในประเทศมากพอ แต่ถ้าไม่เป็นเช่นนั้น และคนยังแก่ตัวลง พวกเขาก็จะต้องมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้น ซึ่งวิธีสำคัญก็คือใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาช่วยในการทำงานมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นต้องอาศัยคนที่มีความรู้ดี และมีระบบการเมืองการปกครองที่เอื้ออำนวย ซึ่งในวันนี้ผมเองคิดว่ามีอย่างน้อย 3 ประเทศในโลกนี้ที่น่าสนใจลงทุน 1. ก็คือสหรัฐอเมริกาที่คนยังไม่แก่ เนื่องจากมีผู้อพยพที่มีการศึกษาดีเข้าเมืองอยู่มาก และมีการพัฒนาใช้เทคโนโลยีชั้นสูง 2. ก็คือจีน ซึ่งคนแก่ตัวลงอย่างรวดเร็ว แต่มีการพัฒนาและใช้เทคโนโลยีสูงมาก ที่จะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพ จนทำให้ GDP ยังสามารถเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วไปอีกน่าจะเป็น 10 ปีขึ้นไป และสุดท้ายก็คือเวียดนาม ซึ่งผมคิดว่า GDP น่าจะเติบโตอย่างรวดเร็วไปอย่างน้อยอีก 20 ปี เนื่องจากประชากรยังไม่แก่ และสังคมยังมีความสามารถในการพัฒนา และใช้เทคโนโลยีได้ดี อานิสงส์จากการที่เพิ่งเปิดประเทศต้อนรับจากการลงทุนจากชาวต่างชาติมาไม่นาน และเศรษฐกิจก็ยังเล็กมาก ผมเองเริ่มลงทุนในเวียดนามมาน่าจะ 4-5 ปีแล้ว ผลตอบแทนที่ได้ยังไม่โดดเด่นนัก แต่ก็ดีกว่าตลาดหุ้นไทยในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตาม ในภาวะปัจจุบัน ผมเองคิดว่าการลงทุนในเวียดนามเวลานี้น่าจะเป็น Deep Value Play คือราคาหุ้นส่วนใหญ่ และดัชนีตลาดหุ้นต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานมาก และในขณะเดียวกันก็มีหุ้น Value หลายตัวที่คุณภาพดีและมีการเติบโตสูง คล้ายกับ Super Stock ของไทยเมื่อ 10 กว่าปีก่อนด้วย อย่างไรก็ตาม ความเสี่ยงของการลงทุนก็สูงตามไปด้วย 21 พฤศจิกายน 2563 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร